สบายดี
สบายดีไปลุง
สบายดีพี่น้องเป็นผู้ทุกคนนะจ้า
สบายดีพี่น้องหมดสุขุทุกคน วันนี้กาอากาศหนาว ปิ้งข้าวสู่ลูกสู่หลานกินพี่น้องเอ้ย ปิ้งใส่ไข่เด้อพี่น้อง
กินข้าวจี่
โอเคแม่น้องเกดสิลองเฮ็ดเบิ่ง จะเฮ็ดเป็ดคือคือหมูอยู่บ่นี่
อืม
<laughs>
เมานะแม่เป็ดกาบกาบมันก็ขึ้นมาเลย
อืม
ขึ้นเป็นเบิดอายฮะ
อืมอืม บุบด
คนเว้าคนเข้าอันเชียงค่ะคนเว้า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 อยากเว้าการ์ตูน
Google
<laughs> บ่ออกมา มาสาวเว้าให้มา
ไข่เฮียลงพี่น้อง
เป็ดอาบน้ำในคลอง
ตัง
ให้ต้อง ไข่แห้งอะพี่น้อง
ห้า
เนาะ อืม แหน่
โทรศัพท์เพิ่นแม่ถ่ายคลิปให้ให้
สอง สาม
หาอยากเบิ่ง
โหด เว้าอีกละ
อืม
อะจังจังวะไม่ได้มันสิออกมา
ใช้ที่ตัก
พอแล้ว
บุ
รีบไล่เธออะไรแล้วทับชายที่ลอก
ฮ้อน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 พี่น้อง
เอ็นยูที่เป็น เป็นยูที่ตัก
สีสันโอ้ยดำไหม้แล้วไหม้แล้ว คือลูกว่าไผ่เฮา
แมวเป่าเอ้ยมากิน
เออ ไหนแล้วได้แล้วได้แล้วเบิ่งกันแล้ว
ไฟแห้ง แห้งโพดพี่น้อง
กระปิ้งกันแค่มันเลยเอาออกเลย ออกทางแค่มันมา
ไฟแห้งพี่น้อง
ไข่ใส่มัน
เจ๊
โอ้อย่าเฮ็ดน้ำน้องพระ
ฮ้อน
การ์ตูน ห้า
มาเด้อจ้าเบิ่งแม่น้องเกดปิ้งข้าวนี่
อิงข้าวจี้
ยามแลงนะพี่น้อง ปิ้งข้าวจี่สู่ลูกสู่หลานกิน
กงคอ
น้อย กินนะ
อืม
งามปะ
ไปซื้อเอ็นมาตอนตะแคกพี่น้องไปซื้ออะสาวต้อยเช็ดจามเอ็น
อิน
จามเอ็นกินพี่น้อง อ้าใหม่แล้วตัวนี้
ออกแคมแล้วออกเรียบเคมใหม่แล้วตัวนั้นก็ฮะเป็นดำละ เออออกเรียบแคมค่ะทางเอา
ไฟแห้งโพดพี่น้อง
ที่ใส่เครื่องกลางแล้วออกเรียบแคมมัน
ไฟแห้งโพด
มันก็
มาเด้อจ้า เอฟ ซี สกูทุกคนมากินข้าวจี่นะแม่น้องเกด
นางการ์ตูน จุนนางการ์ตูน ขอบคุณอยู่กับ เด็ก
ได้แล้ว
คือ
คืนจังได้ได้ เว้าได้ไหม
นางจุน จุน ตัวการ์ตูน การ์ตูนตุนนางการ์ตูน นางการ์ตูน
ตุน
ได้ได้พอว่าได้ไหม
ตุน ตุนหมาย สุกเลยเด้อพี่น้อง <laughs> อยากใหม่ๆเนี่ย กินพีไข่เลยพี่น้องหนาว
พี่กิน พี่ให้กับเธอกัน อ่ะ
น้อง
อันนี้
ใหม่ๆ คุณได้กินพี่น้องเลย
เอากินยำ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  เปล่าเนี่ยเปล่าเนี่ย มามา
เข้าหนาคนไปตั้งเนาะ
ขอก่อนนะ
<laughs> ยันโบอิ่ม ใส่ข้าวหลายๆไข่หน่อยหนึ่ง
แค่นี้
อืม ถึงไพ่ อืม อ๋อ อืม มาเลยจ้า โยจิ บนโทรศัพท์ใช่ปะ
อืม อืม
ลมพัด วีวีอยู่
หนาว อืม เอากลางไม้นะ
อืม ใช่ป่ะพระ เบิกโทรศัพท์น้ำน้อง
ใช่ปะใช่ปะ ใช่ปากใช่ปากเลย เออแซ่บแซ่บ เนี่ย
ฮ้อนๆพี่น้อง กินจะค้างไพ่เงี้ย
ถ้าเขานอกเขาต้องนวดแบบ
อืม
นวด
กระเทียม ทุบทวด ขอบรรยากาศพี่น้องเลยหนาวกินต้องกินข้าวจี้ผิงไพ่ไปนะ แดดออกอยู่จะออกหนาว ลมพัดมา
นี่แดดลมแห้ง อะ เอาไป อ่ะอ่ะคืออ่ะ
ฮ้อนนะพี่น้องแซ่บ
มึงเชื่อแม่สาวอ่ะ อืม หนาวแห้ง มีเครื่องนุ่งหนาว
คนใหญ่ไปเหรอคนใหญ่กว่าเสื้อพี่น้อง
เมื่อไรบะ เอาไปเอาใช้มือเพิ่นเอา เพิ่นย่ำถึง อ่าน้อย
เพิ่มทางต้นกล้วย กล้วยยังไม่ชุกเลยอ่ะ เขาเอามา
กล้วยมันฮัก
เนาะ ลมพัดเนาะ
อืม คือกล้วยใหญ่กล้วยคุยใหญ่อะ นะฮะ
เนาะ ลมพัดแห้ง
อันนี้ก็ กกมัน
อืม
ตาเว้นซอยให้หมู
ซอยหมูซอยเป็ดจ้าไก่ก็กินได้
ซอยผลห้าม
ครับ
อืม
กินไข่อีกแบบ
อุ่น แซ่บเนาะ
หาเนี่ยมาย่างอีก เอ็นมักเอ็นแล้วมันย่าง ทอด
อันนี้ซอยให้จับ
จับจับ
จับกินกินมัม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  มัมก่อน
ทานเฮายังหลายอยู่พี่น้อง อันนี้ไข่เนอะ ยังเหลืออยู่พี่น้อง
เฮ็ดอีก
ได้อีกประมาณ
อืม
มาเลยจ้าแซ่บๆ ให้เขาเรียกกิน อ่าทุจ้าเนี่ย ทุจ้าเนี่ย
อยากมีคนจ้า อันนี้
เอาปลาเพิ่นมา เคลียร์อยู่
มา
อืม
ไอ้ กินลายค่ำแล้วพี่น้องกินข้าวลายอันนี้คือเว้นอู้เจ็บ กินข้าวลายอีกคนกัน
อืมเดี๋ยวบัน <laughs> แล้วแรงเลยพี่น้องเลย
อืม
อิ่มเลย
เออนะ เอาพริกมา เอาพริก
คลิปนี้ก็แม่เกดกับศิลาไปด้วยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องเกดด้วยจ้าคลิปนี้ก็
แล้วก็ ต่อยแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยจ้า
ช่อง แม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยจ้า เป็นกำลังใจไปนำกันเด้อพี่น้องสู้ๆไปนำกันเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้องบ๊ายบาย
คลิปนี้ก็บ๊ายบาย